สำหรับสายนักลงทุนมืออาชีพนะคะนักขุดบิตคอยน์ตัวยงต้องดูคลิปนี้เลย เพราะว่าคลิปนี้จะเหมาะมากๆสำหรับสายนักลงทุน นั่งเทรดได้ทั้งวันเย็นสบายแอร์เย็นฉ่ำแถมยังไม่พอขุดบิตคอยน์ได้เงินทั้งวัน ตู้นี้มีสองฟังก์ชัน เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาจาก Jiky House นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพามาดูตู้ขุดบิตคอยน์พร้อมฟังก์ชันห้องนั่งทำงานแบบดูกราฟได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกันว่านักเทรดมืออาชีพอ่ะเขามีห้องทำงานแบบไหน ในตัวห้องก็จะแบ่งใช้สองฟังก์ชันนะคะ ก็จะมีห้องส่วนฝั่งทำงานที่จะเป็นห้องเทรดกราฟนะคะ ดูกราฟเราก็จะติดแอร์ให้ อันนี้เราก็ยังไม่ได้ติดนะคะอ่าไว้สำหรับดูกราฟแล้วก็ฝั่งที่สอง ด้วยความที่เรามีแอร์เนาะเราก็เลยจะมีประตูบานเลื่อนให้ด้วย สำหรับความกว้างของห้องนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สองจุดแปด เมตรนะคะ แล้วก็ยาว สาม เมตรนะคะ สูง สองจุดสี่ เมตร เป็นเคลียร์ในนะคะอ่าเราจะมาดูข้างในกัน ในส่วนของความกว้างกับความยาวข้างในนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามจุดสองคูณสาม เมตรนะคะ หรือว่าขนาดสามคูณสามนะคะ จะเห็นว่ากว้างมากนะคะ อ่า อ่าเราจะมาดูตัวพัดลมกันบ้าง ลูกค้าหลายท่านถามมาว่าตัวพัดลมเนี่ยอยากรู้ขนาดว่าเท่าไหร่ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ สามสิบแปด นิ้วนะคะอ่าจะเป็นพัดลมตัวใหญ่ เพื่อที่ให้ให้ระบายอากาศออกได้ทันนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ อ่าขนาดตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ รับรองนะคะ การระบายอากาศนี้สะใจแน่นอนค่ะ ปลิวได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะร้อนจะอับจะ ระบายอากาศไม่ทันนะคะ เพราะว่าพัดลมมีถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัวนะคะ มีตัวใหญ่ สาม ตัวกลาง สอง แล้วก็พิเศษกว่านั้นมีช่องระบายอากาศเพิ่มอีกหนึ่งถ้ากลัวระบายอากาศไม่ทันนี่เป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเวลาเราเปิดใช้ปุ๊บนี้เนาะตัวนี้ค่ะก็จะเปิดโฟลว์ออกทั้งหมด ทุกช่อง ลมก็จะโฟลว์ทั้งวัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเครื่องขุดบิตคอยน์จะร้อนเลยนะคะ ก็สบายๆ ข้างบนก็จะมีไฟให้เพิ่มเติมอีกหนึ่งดวง ส่วนข้างล่างเนี่ยลูกค้าขอมาเป็นพิเศษขอเป็นพื้นกระเบื้องเซรามิก เพราะว่ากลัวมันร้อน ก็นี่นะคะเป็นฟังก์ชันทั้งหมดนะคะ ที่นักลงทุนที่สายเทรดคริปโตจะต้องดูเพราะตอนนี้คริปโตมาแรงมากๆนะคะ ก็สำหรับนักลงทุนคนไหนที่บอกว่าฉันต้องการความเป็น private เป็นส่วนตัว อาจจะเป็นพื้นที่หลังบ้านนะคะ มีพื้นที่ในการทำงานนั่งเทรดกราฟ นั่งขุดคริปโตนะคะ ก็สามารถซื้อตู้ใบนี้ไปได้สำหรับวันนี้นะคะก็จบการรีวิวตู้ขุดบิตคอยน์กับห้องนักเทรดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ายังไงใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กด subscribe นะคะ ตามข้างล่างนี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ